สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุล มาดูดวงความรักแบบจัดเต็มกันนะคะ ว่าถ้าคุณเป็นคนโสด คนที่มีคู่แล้ว หรือว่ามีคนคุยก็ตามนะคะ มาดูกันว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมความรักของคุณจะเป็นอย่างไรค่ะ เริ่มกันจากไพ่ที่คุณได้ก่อนนะคะ ใบแรกจะเป็น Eight of Pentacles Two of Pentacles Six of Pentacles Two of Wands แล้วก็ Judgment นะ แล้วก็ เดี๋ยวลองเลื่อนสักนิดนึงนะคะแล้วก็ลองมาดูเปิดเป็นไพ่เลอนอมองด้วยกันไปเลยนะ สักครู่นะคะ สำหรับไพ่ที่ได้นะคะ มีไพ่ Fox Rider Star Lily แล้วก็ Dog ค่ะ โอเค ลองมาดูกันก่อนนะคะ สำหรับความสัมพันธ์ของคนที่ได้ไพ่กองนี้นะคะ ต้องบอกว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบทำอะไรแปลกๆ แหวกแนวไม่ค่อยเหมือนใครสักนิดนึงนะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่บางทีถ้าคุณเป็นคนโสดอ่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่า ขอลองดูคนอื่นก่อน ยังไม่ค่อยตัดสินใจเร็วๆ แล้วก็เป็นไปได้ว่าอาจจะคุยกับใครมากกว่า1คนก็ได้นะคะ หรือว่าอีกในเรื่องนึงถ้าคุณเป็นคนโสดบางทีคุณอาจจะไปใส่ใจกับเรื่องของการ ในเรื่องของการเงินการงานของคุณมากกว่าให้ความสำคัญกับในเรื่องของความรักก็ได้นะคะ คุณค่อนข้างใส่ใจกับการทำยังไงให้เงินงอกเงย ทำยังไงถึงจะบริหารการเงินได้ดีขึ้น หรือว่าสิ่งที่คุณมองหาก็เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมองหาคนที่การเงินค่อนข้างมั่นคงเข้ามา support ตัวคุณได้นะคะ อันนี้เป็นลักษณะของสาวโสดชาวราศีตุลที่อยากจะเข้ามาให้มีคนเข้ามาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ทีนี้ ไพ่2ไม้เท้า ในไพ่2ไม้เท้าของไพ่ชุดนี้นะคะ เป็นไพ่ที่เหมือนกับน้องสองคนนี้เขาแบบพลาดขบวนรถไฟไปแล้ว เขาได้ตั๋วแล้วนะ แต่ว่าเขาพลาดขบวนที่เล่นกันไปแล้วอะค่ะ แล้วก็เกิดความรู้สึกงงงวยว่า เอ๊ะ จะทำยังไงกันต่อดีอะไรแบบนี้ มันก็อาจจะเป็นไปได้สำหรับคนที่เป็นคนโสดในชาวราศีตุลนะคะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะเหมือนกับได้คุยกับใครบางคน น่าจะมีการได้เจอกันจากการหน้าที่การงาน หรือว่าการติดต่อในเรื่องของการเงินต่างๆนะคะ แล้ว เหมือนกับว่าคุยกันไม่จบอะ แล้วอยู่ดีๆก็มารู้ว่า อ้าว เขาไปกับคนอื่นซะแล้ว อะไรแบบนี้ มันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้ไพ่บอกว่ายังไงบ้าง ถ้าคุณเป็นคนโสดในช่วงนี้มันอาจจะเหมือนกับว่าเป็นโอกาสที่มันหลุดลอยไปแล้วจุดหนึ่งที่ว่าคุณไม่ได้ให้ความสนใจกับคนที่เข้ามาสักเท่าที่ควรนะคะ ในตอนที่ผ่านมานะคะ แล้วก็มันทำให้ ไพ่ Judgment มันก็จะเลยจะเป็นถึงเหมือนแบบเราทำอะไรมาก่อน มันก็เลยได้ผลแบบนั้นนะคะ ก็คือว่าถ้าเราไม่ได้ใส่ใจกับความรักเท่าที่ควรนะคะ ถ้าคุณเป็นคนโสดเนี่ย คุณก็จะยังไม่มีใครเข้ามา แล้วก็อยู่ในวังวนของการทำงานหรือทำกิจกรรมที่เป็นเรื่องส่วนตัวซะมากกว่านะคะ แล้วก็อาจจะอยู่ในกลุ่มสังคมที่เป็นกลุ่มเพื่อนเนี่ย มีไปปาร์ตี้ไปอะไรกันเต็มไปหมดเลยเนาะ แล้วก็มีไพ่ดอกขึ้นมาด้วยนะคะ ก็เลยจะทำให้ในช่วงเดือนพฤษภาคมของสาวโสด ชาวราศีตุลยังโสดอยู่เนาะ เท่าที่ดูนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นคนที่มีคนคุยล่ะ คนที่มีคนคุยอาจจะเป็นไปได้ว่า คุณไม่ได้คุยแค่คนเดียวเนาะ คุณมีการแอบดูแอบสนใจคุยกับคนนู้นคุยกับคนนี้หลายๆคนนะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณให้ความสำคัญเลยบางทีมันอาจจะเป็นคนที่อยู่แดนไกลด้วย นะคะ เป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่หน่อย แล้วก็เหมือนอยู่ไกลคุณออกไปสักนิดนึงนะคะ แต่ว่าทีนี้พออยู่ไกลกันมากแล้วเนี่ย มันกลายเป็นว่าเขาทำอะไรเราก็ไม่รู้ หรือว่ามันมีเรื่องอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่า ความสัมพันธ์นี้มันจะไปได้จริงๆหรอนะคะ ถ้าเกิดว่า มีคนคุยอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เหมือนกับการที่คุณมีคนคุยหลายคนเนี่ย บางทีมันก็ทำให้คุณแบบว่าตัดสินใจไม่ค่อยถูก หรือว่าในบางครั้งเนี่ยก็เป็นลักษณะของการที่แบบ เหมือนคุยกับเขาในเรื่องที่มันจริงจัง คุยกับเขาในเรื่องที่มันแบบว่าไม่ได้แบบมีประโยชน์ทั้งสองฝ่ายอะไรแบบนี้ อาจจะเป็นสนใจแต่ในฝั่งเราฝ่ายเดียวก็ได้ ตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังว่าเขาก็อาจจะแบบหนีเราไปอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้นอกจากนี้เนี่ยเหมือนกับว่า คนที่มีคนคุยแล้วอาจจะขาดในเรื่องของการใส่ใจดูแลนิดนึงนะคะ เหมือนแบบว่ารอเวลาค่อยเป็นค่อยไปไม่รีบไม่ร้อนอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้บางครั้งเขาก็ไปคุยกับคนอื่นก็ได้ เขาก็หายไปนะคะ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ทีนี้ลองมาดูไพ่ด้านล่าง คือสำหรับคนที่มีคนคุยแล้วแม่หมอมองว่าคุณมีคนคุยเข้ามาเยอะเหมือนกันนะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากทีเดียวนะคะ คือคุณคุยได้หลายเรื่องอะนะ แล้วก็เหมือนกับว่าคนที่ คืออาจจะเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาดีด้วยนะคะ ทีนี้การคุยของคุณเนี่ยบางทีนอกเหนือจากเรื่องของแบบว่าบางทีเหมือน self interest มากไป หรือว่าสนใจในเรื่องของตัวเองมากไป แล้วก็บางครั้งสิ่งที่ไพ่เขาแนะนำให้เพิ่มเติมก็คือการที่ ยังไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนในความสัมพันธ์นี้อะค่ะ ค่อยๆดูกันไปก่อน แล้วก็เริ่มต้นจากมิตรภาพดีๆ เริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนไปก่อนนะคะ มันก็อาจจะมีโอกาสพัฒนาไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น ก็เลยมองว่าในช่วงนี้อาจจะยังไม่เรียกได้ว่าแฟนแหละ ก็ยังคุยกันไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับคนที่มีคนคุยแล้ว ส่วนคนที่มีครอบครัวค่ะ ในช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ ครอบครัวเรามีปัญหาในเรื่องการเงินเล็กๆน้อยๆพยายามแบบ manage นะคะ หรือว่าคนที่มีคู่ก็ตามมีแฟนก็ตามนะคะ ในช่วงนี้อาจจะหัวหมุนหาเงินเต็มที่เพื่อจัดการ เรื่องการเงินที่มีปัญหาอยู่เดิมนะคะ หรือว่าต้องไปช่วยเหลือจุนเจือครอบครัวบริวารที่ต่ำลงมาก็ได้ หรือว่าคนตัวของคุณเองอาจจะต้องแบบว่าดูแลค่าใช้จ่ายในเรื่องของลูกหลานบริวารนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นช่วงเวลาที่ต่างคนต่างทำงาน ไม่ค่อยมีเวลาให้กันสักเท่าไหร่ มันเลยทำให้บางทีมันขาดการสื่อสารกันที่ดีอะค่ะ ขาดการพูดคุยกัน คือบางครั้งไพ่เขาก็เลยแนะนำว่าให้แบบว่า อย่าเหมือนกับเปิดใจมากขึ้น แล้วก็พูดคุยกันในสิ่งที่คุณต้องการ โดยเฉพาะในเรื่องของหัวใจในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ อย่าสนใจแต่ในเรื่องของการงานการเงินเพียงอย่างเดียว แล้วก็อาจจะใช้เวลาถ้าเกิดโควิดซาลง เราก็อาจจะไปทำกิจกรรมในพื้นที่ที่มันมีคนหมู่มากนิดนึง อาจจะเป็นแบบไปดูหนังก็ได้ หรือว่าไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เผื่อว่าความสัมพันธ์ของคุณจะดีขึ้น ทีนี้คนที่มีคู่นะ แม่หมอดูไพ่ด้านล่างก็ถือว่าค่อนข้างดีนะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะมีปัญหาขึ้นมาเล็กๆน้อยๆหรือว่าอาจจะต้องทำให้ต้องห่างกันบ้างนะ ห่างกันในที่นี้ก็คงไม่ได้ทำอะไรที่มันไม่ดีอะค่ะ ห่างกันในเรื่องงานมากกว่า หรือว่าห่างกันในเรื่องที่บางที ต้องบอกตามตรงบางทีมันมีไพ่ Fox เนาะ บางทีมันก็มีขึ้นเข้ามา คืออาจจะมีคนเข้ามาสนใจคนของเราอะไรอย่างเงี้ย หรือว่ามีการคุยกันเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจัดการได้ดี เราแบบว่า manage ได้ดีกว่านี้อะ คือแบบบางทีไม่ได้คุยกันอะนะคะ แล้วก็เน้นในเรื่องของการเอาใจใส่ดูแลเขา แล้วก็เหมือนกับว่า คอยเป็นเพื่อนเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับเขาเนี่ย เขาก็ไม่น่าจะไปไหนนะ คนของเรานะคะ ก็ไม่ได้มีไพ่ที่อันตรายรุนแรงในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เป็นลักษณะของการที่มีคนที่3หรือคนที่4เข้ามานะคะ โอเค ทีนี้มาดูไพ่ที่เป็นไพ่ Oracle กันบ้างว่าเขาแนะนำอะไรสำหรับชาวราศีตุลนะคะ โอเค ชาวราศีตุลนะคะ มีได้ไพ่ โอ้ มีไพ่แบบ อันนี้แปลกนิดนึงนะคะ แล้วก็ ไพ่การเดินทางนะคะ การพูดคุยกันปิ๊งปังกัน โอเค แล้วก็มาดูไพ่อันนี้ว่าเขาแนะนำว่าอะไร ว้าว ก็คล้ายๆกันที่บอกนะคะ อาจจะแบบว่าต้องมีการเดินทางแล้วล่ะ ถ้าอย่างนั้นนะ การเดินทางอาจจะช่วยเรื่องของคู่ครองคุณก็ได้นะคะ แล้วก็มี I am treasure แล้วก็ใบสุดท้ายเป็นไพ่ โอเค สิ่งที่สำคัญค่ะ อันนี้แม่หมอมองตรงกันอยู่นะ ไพ่ใบนี้สิ่งที่สำคัญสำหรับคนโสดหรือคนมีคนคุยก็ตามนะคะ คุณจะต้องระมัดระวังด้วยเหมือนกัน ว่าอาจจะมีบุคคลอันตรายบางคนที่เข้ามา manipulate นะ ก็คือแบบว่าเข้ามาหลอกลวง เข้ามาแบบว่าทำอะไรให้เป็นไปตามสิ่งที่เขาหวัง แล้วก็พอดีมันมีไพ่ Fox ด้วยเนาะ ก็เลยต้องระมัดระวังว่าบุคคลแบบนี้อาจจะเข้ามาในชีวิตคุณในช่วงนี้สำหรับชาวราศีตุลนะคะ ต้องระวังนิดนึงเนาะ อาจจะทำให้เรารู้สึกรำคาญใจหรือว่าเป็นแก๊ง call center ก็ได้นะคะ เข้ามาป่วนบ่อยๆ อะไรแบบนี้ มันก็เลยอึดอัดใจไม่สบายใจ รวมถึงคนที่เป็นคนคุยที่เรายังไม่รู้จักเขาดี ตรงนี้มันต้องระวังมากๆ เราพยายามมองในโลกแห่งความเป็นจริงว่าคนคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่เป็นไปได้จริงหรือเปล่าว่าที่เขาโม้ว่าเขารวยมีที่50ไร่มีนู่นมีนี่อย่างเงี้ยค่ะ บางทีมันก็แฝงมาด้วยการที่แบบมีการหลอกลวงเกิดขึ้นนะคะ ในความสัมพันธ์ โดยเฉพาะคนที่โสดหรือคนที่มีคนคุยอันนี้แม่หมอเตือนเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่โสดเนาะมีโอกาสที่จะได้ปิ๊งปังกับคนที่ได้เจอกันทางออนไลน์นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่เคยเป็นเพื่อนในสมัยเด็กก็ได้ เป็นคนที่เคยมีความรู้สึกดีๆให้กัน แต่ว่าผ่านอดีตไปนานสักพักนึงแล้ว แต่ว่าเราไม่เคยได้เปิดเผยความในใจกันออกมานะคะ แล้วก็ทำให้เวลาล่วงเลยผ่านไปอาจจะกลับมาเจอกันอีกครั้งในรูปแบบของการmutual friend หรือว่าเป็นเพื่อนกันทางออนไลน์อะไรแบบนี้ ก็เลยกลับมาได้แบบมาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง หรือว่ามีการแบบว่าวิดีโอคอลคุยกันบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะเพิ่มเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณได้ดีขึ้น แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็คือจากที่หน้าไพ่อะต้องระมัดระวังด้วยเหมือนกันเนาะ พอมันมีไพ่2ไม้เท้าที่เป็นไพ่ใบนี้จริงๆ2ไม้เท้าเดิมอาจจะเป็นอะไรที่มันเป็นการมองเกณฑ์ในอนาคตนิดนึง แต่ว่าทีนี้ไพ่ใบนี้ค่ะมันค่อนข้างชัดเจนว่าเราได้พลาดโอกาสบางอย่างไป ทีนี้เราก็ต้องระมัดระวัง แล้วก็การพลาดโอกาสนั้นมันอาจจะเป็นการเป็นโอกาสดีๆ เหมือนกับเป็นรถไฟขบวนสุดท้าย หรือว่าเป็นรถไฟขบวนสุดท้ายต้องบอกว่าในช่วงนี้เนาะไม่ได้ตลอดไปนะคะ ก็ทำให้เราต้องรอขบวนถัดไปอีกสักระยะหนึ่งอะไรแบบนี้ ตรงนี้ก็ต้องแบบว่าไตร่ตรองดีๆ แล้วก็บางครั้งมันก็ทำให้แบบอะไรที่เราทำมาแล้วเราไม่ได้ทุ่มเทกับมันเต็มที่มันอาจจะทำให้เราเกิดความเสียใจน้อยใจไม่สบายใจทีหลังได้นะคะ ตรงนี้ก็เตือนสำหรับคนที่เป็นมีคนคุยหรือว่าคนที่มีแบบว่าเป็นคนโสดเนาะ ทีนี้สำหรับคนที่มีคู่แล้ว แม่หมอมองว่าก็อาจจะเหมือนกับว่าอยู่ในช่วงที่ห่างเหินกันสักนิดนึงไหมอะไม่ค่อยได้คุยกันต่างคนต่างมีภาระหน้าที่นะคะ อาจจะใช้อินเทอร์เน็ตเป็นประโยชน์เนาะแล้วก็เพิ่มในอีกนิดนึงสำหรับคนที่มีคู่คือไปฮันนีมูนดีกว่านะคะ อาจจะมองสถานที่ที่ใกล้ๆก่อนก็ได้เป็นแบบว่าเป็นเขื่อนก็ได้เนาะเป็นแม่น้ำนะคะ หรือว่าเป็นทะเลก็ได้นะคะ เป็นน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยบรรยากาศที่แบบมันเป็นใจสร้างความสุขให้กับคุณ แล้วก็ช่วยเหมือนกับเพิ่มความสัมพันธ์ที่ดีให้แก่กันนะคะ ก็แนะนำว่าให้ไปนะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้ว ทีนี้ไพ่ใบนี้เนาะ I am treasure ก็คือว่าให้มองว่าตัวของคุณเป็นคนที่มีคุณค่าค่ะ สิ่งสำคัญเลยเนี่ย ไพ่ของคุณเนาะเป็นไพ่8เหรียญ แล้วก็ก่อนหน้านี้เป็นไพ่ Fox นะคะ มองว่าคุณเป็นคนที่เก่ง แล้วก็เป็นคนที่มีสติปัญญาดี เป็นคนที่เหมือนกับว่าการเงินคุณก็แบบว่าสามารถจัดการได้ดีด้วย เป็นคนที่มีคุณค่าทางการเงินก็ได้ จะเรียกได้ว่าอย่างนั้นก็ได้นะคะ เป็นคนที่เก่งประมาณนึงพอสมควรเลย ทีนี้เราจะทำยังไงให้ความ balance ความเก่งกับความเฮงกับความมี Lucky in Love ด้วยอะไรแบบนี้ ก็คือต้องเหมือนกับตระหนักในคุณค่าของตัวคุณเองไว้ให้มากๆอะค่ะ แล้วก็แบบว่า ไปเหมือนกับว่าปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นด้วยการที่รู้สึกว่าเราเป็นคนที่มีคุณค่าคนหนึ่ง เราแบบว่ามีค่าในตัวเองนะคะ แล้วก็เราแบบว่าไม่ยอมละทิ้งคุณค่านั้นของตัวเราไป แล้วก็เชื่อมั่นว่าในคุณค่าในตัวเราจะดึงดูดนำพาสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตเรานะคะ ทีนี้ สิ่งสำคัญในไพ่ใบนี้ที่อยากจะสื่อก็คือว่า ฉันเห็นชัดเจนถึงพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่มันเป็นการชักนำหรือชักพาไปในสิ่งที่แบบมันไม่ดีอะค่ะ ฉันพยายามมองในเรื่องของความเป็นจริง สิ่งนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นทั้งตัวคนข้างนอกแล้วก็ตัวเราด้วย อย่างเช่นว่าถ้าตัวคนข้างนอกเราพอรู้ว่ามีพฤติกรรมทะแม่งทะแม่งแล้วแบบว่ามาหลอกหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย ตรงเนี้ยฉันเหมือนกับว่าให้ใช้เหตุใช้ผลไตร่ตรองให้ดีนะคะ แล้วก็ในตัวเราเองด้วยเหมือนกันก็คือว่าเราจะต้องไม่พยายามชักนำชักพาคนที่เข้ามาเป็นคู่ให้เราเหมือนด้วยการหลอกลวงอะค่ะ พยายามพูดด้วยความเป็นจริง หรือว่าพยายามแบบไม่เอาเหมือนกับเอาคำโกหกขึ้นมาหลอกลวงให้เขาได้ให้เราได้ในสิ่งที่ต้องการ เพราะว่าพอสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์มันก็จะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่จริงใจ แล้วก็เราก็ต้องคอยหลอกกันไปเรื่อยๆ แล้วก็จะเหนื่อยล้า แล้วก็ไม่มีความสุขนะคะ ไพ่ก็เลยเหมือนกับออกจะเป็นแนวว่าให้คิดถึงคุณค่าในตัวเองมากๆนะคะ ว่าเรามีลักษณะมีข้อดีอะไร เพื่อที่จะดึงดูดใจเพศตรงข้าม โดยเฉพาะคนที่มีคนคุยหรือคนโสดนะคะ ซึ่งแม่หมอมองว่ามีอยู่แล้วแหละเนาะ ค่อยๆใช้เสน่ห์ของคุณมัดใจฝ่ายตรงข้าม แล้วก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ถ้าไม่ได้มีโอกาสไปไหน ก็อาจจะแบบว่าพูดคุยกันทางออนไลน์ไปก่อนนะคะ แล้วก็เหมือนกับใช้เวลาดีๆร่วมกัน แล้วก็ใช้ความสม่ำเสมอมาชนะใจตัวเขา แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ เรียกได้ว่าถ้าคุณเป็นคนที่เป็นคนโสดอะนอกเหนือจากเจอเพื่อนเก่าเจอเพื่อนเจอความรักทางออนไลน์แล้ว การไปเที่ยวก็ยังมีโอกาสสำหรับคุณด้วยเหมือนกัน แต่ว่าต้องระมัดระวังนิดนึงว่าโอกาสนั้นน่ะอาจจะช้าไปหรือเปล่านะคะ อาจจะเป็นลักษณะว่าไปเที่ยวแล้วเหมือนในหนังนิดนึงเนาะ ก็คือไปแล้วอาจจะมีโอกาสปิ๊งปังผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้แต่เขาจากไปแล้วแบบช้าไปนิดนึงอะไรแบบนี้ค่ะ หรือว่าไปชวนเพื่อนเก่าๆชวนคนที่รู้สึกดีๆในความรู้สึกเก่าๆมาไปใช้เวลาร่วมกัน อาจจะลองสารภาพรักกับเขา ซึ่งแม่หมอก็อาจจะไม่ค่อยยืนยันนะว่าจะสำเร็จหรือเปล่า เพราะว่าถ้าดูจากพลังงานภาพรวมเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเขาก็ยังแบบมองเราเป็นเพื่อนอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกอย่างมันก็ต้องใช้เวลานะคะ สำหรับคนโสด คนคุยเนาะ ก็ลองนำไปปรับใช้ดูนะคะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วเนาะ อย่าลืมเอาใจใส่ดูแลกัน แล้วก็หาเวลาไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกระชับแนบแน่นมากขึ้นด้วยนะคะ